สวัสดีครับผม CM ชยานะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ ตำบลสะลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นพื้นที่สวนนะครับก็ตามผังเลยนะครับพื้นที่ก็ติดถนน2ด้านนะครับก็ด้านทิศตะวันออกแล้วก็ด้านทิศใต้นะครับติดถนนหน้ากว้างนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับพื้นที่มีอยู่3งาน55ตารางวานะครับ ต้องการขายอยู่ที่1,500,000 บาทนะครับราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับที่ผืนนี้ ก็ที่ด้านซ้ายมือเลยนะครับ มีไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาพร้อมนะครับ ห่างแหล่งชุมชนก็ประมาณ500เมตรนะครับเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับที่ก็ตรงด้านขวามือณตอนนี้นะครับพื้นที่เป็นเนินเขานะครับไม่ชันนะครับ ด้านหน้าทิศตะวันออกก็จะติดถนนหน้าแคบหน่อยนะครับแล้วก็ด้านทิศใต้นี่จะติดถนนหน้ากว้างนะครับเหมาะที่ซื้อบ้านพักทำบ้านพักนะครับบ้านสวนนะครับหรือว่าซื้อแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆญาติพี่น้องอยู่รวมกันได้เลยนะครับที่แปลงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ในที่นะครับในที่ก็จะปลูกพวกดอกไม้กระท้อนแล้วก็ดอก ลีลาวดีนะครับไว้ในพื้นที่นะครับที่ผืนนี้จะห่างทางหลวง3009นะครับแม่ริมสะลวงนะครับ 1.5 กิโลเมตรนะครับห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็33 กิโลเมตรนะครับที่ผืนนี้ ก็พื้นที่ก็จะสโลปลงไปหา ถนนทางทิศตะวันออกนะครับ ด้าน ทิศเหนือนะครับก็จะเป็นสวนลำไยนะครับแล้วก็ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นเนินเขาเป็นที่สวนของชาวบ้านไปอีกนะครับ ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ตรงแนวต้นกล้วยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีลำเหมืองอยู่นะครับหรือคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับ ก็ที่สุดท้ายของแปลงก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีรั้วรอบขอบชิดหมดเลยนะครับเป็นรั้วลวดหนามนะครับด้านนี้จะเป็นด้านทิศใต้นะครับก็จะมีวิวภูเขาด้านทิศตะวันออกแล้วก็วิวทุ่งนาจะเห็นบางส่วนนะครับทางด้านทิศใต้นะครับ พื้นที่ก็ติดถนนตั้งแต่ ท้ายที่นะครับจนถึงด้านหน้าที่นะครับก็วิวภูเขานะครับถ้าทำบ้าน2ชั้นนี่ก็จะเห็นวิวทุ่งนาภูเขาชัดเจนเลยนะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่สวยนะครับก็ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ก็โดยรวมของพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088 805 3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็ 2 4 ตัวละ CM นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ 3 งาน 55 ตารางวานะครับ ก็ลองนัดชมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรรหาที่สวยๆ ราคาดีๆ มาให้รับชมเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ